หุ่นปังเป็นเหตุ Kimberly โพสต์ภาพนี้ทำโฟกัสผิดจุดเห็นเต็มเต็มตา เรียกว่าเป็นนางเอกที่หุ่นดีแบบสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับคิมเบอร์ลี่ แอนเทียมศิริที่ก่อนหน้านี้จะเห็นว่าเคยมีรูปร่างที่หนาๆแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะมากกลายเป็นสาว เอล เอส ไปเป็นที่เรียบร้อย มองตรงไหนมุมไหนก็สวยเป๊ะ และล่าสุดใน อินสตาแกรม ของสาวคิมเบอร์ลี่เองก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองเพื่อโปรโมทแบรนด์อาหาร แต่ดูเหมือนว่างานนี้จะถูกหลายๆคนโฟกัสไปที่หน้าท้อง เพราะหุ่นของเธอนั้นเฟิร์มสุดๆเลยล่ะค่ะ ด้วยเอวเพียงแค่ ยี่สิบสี่ นิ้วเท่านั้น เป็นนางเอกสาวที่หุ่นดีไม่ใช่ผอมอย่างเดียวผอมและสุขภาพดีด้วยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ